สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอเมริกา มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Sinister สองพันสิบสอง เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านที่มีประวัติสุดหลอน แถมที่นั่นก็เคยเป็นสถานที่ฆาตกรรมยกครัวอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับเมืองแชทฟอร์ด เพนซิลเวเนีย เป็นยังไงบ้าง บ้านของเราน่าอยู่ไหม นี่คือเสียงจากเอลิสัน ชายผู้เป็นพ่อที่พาครอบครัวย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ และสาเหตุที่เขามาที่นี่ คือเขาต้องการจะมาเขียนหนังสือ เกี่ยวกับคดีลี้ลับที่ยังไม่คลี่คลาย แต่ดูเหมือนว่านายอำเภอจะไม่อยากต้อนรับเขาสักเท่าไหร่ เนื่องจากส่วนมากงานของเขา มักจะเขียนให้เจ้าหน้าที่เสียหายหาย เอลิสันก็บอกนะครับว่าเขาเขียนตามความเป็นจริง บางคดีมันมีข้อผิดพลาดที่ตำรวจหาไม่เจอ ต่อมาในขณะที่เขากำลังขนของ จู่ๆภรรยาของเขาก็ถามว่า เราไม่ได้ย้ายมาใกล้ที่เกิดเหตุใช่ไหม เนื่องจากเธอเห็นนายอำเภอคนนั้นชี้เข้ามาที่บ้าน เอลิสันก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก เขาแค่ชี้ไปเรื่อยเปื่อย แต่ในความจริงมันไม่ใช่นะครับ เอลิสันเขาโกหก เพราะเขารู้ดีว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดอะไรขึ้นหนังก็ย้อนกลับไปเมื่อเก้าเดือนก่อน บ้านหลังนี้เคยมีเหตุฆาตกรรมยกครัว โดยคนในครอบครัวทั้งหมดถูกจับมาแขวนคอจนตาย และลูกสาวก็หายตัวไปอีกด้วย นี่จึงเป็นสาเหตุที่เขาต้องย้ายเข้ามา เพื่อเขาจะได้มีแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือ แต่เขาก็บอกภรรยาไม่ได้ เพราะกลัวว่าเธอจะไม่ยอมมาด้วย ต่อมาในขณะที่เขากำลังเก็บของ จู่ๆเขาก็บังเอิญได้พบกับกล่องอะไรบางอย่าง ที่วางอยู่ห้องใต้หลังคาพอเขาเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าที่ข้างใน มันเป็นม้วนเทปกับเครื่องวิดีโอที่ถูกทิ้งเอาไว้ ด้วยความอยากรู้ เขาจึงเอามาเปิดดู และเขาก็พบว่าเป็นวิดีโอ เกี่ยวกับห้าครอบครัว ที่ถูกใครบางคนฆาตกรรม ซึ่งหนังก็ทำให้เราเห็นว่า ครอบครัวแรกได้แขวนคอตายอยู่ในบ้านหลังนี้ ส่วนครอบครัวที่สองถูกจับเผาไฟจนตายคารถ แต่ยังไม่ทันจะดูต่อ จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆได้ดังมาจากหน้าบ้านพอเขาเดินออกไปดู เขาก็พบกับเทลเวอร์ ลูกชายของเขาที่กำลังกรีดร้อง แต่เขาก็บอกนะครับ ว่านี่เป็นการละเมอนอนตามปกติ พอถึงตอนเช้า ในขณะที่กำลังทานอาหารเอลิสันก็บอกกับภรรยา ว่าอย่าให้ลูกเข้าไปในห้องทำงานเด็ดขาดเพราะเขาไม่อยากให้ลูกรู้ถึงเรื่องที่เขากำลังทำ ต่อมา เอลิสันก็ได้มาดูคลิปครอบครัวที่สามซึ่งเป็นเหตุฆาตกรรมในสระว่ายน้ำ และเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเขาเห็นว่ามีใครบางคนได้ปรากฏตัวอยู่ในนั้น เขาจึงรีบเอากล้องขึ้นมาถ่ายคลิปเพื่อจะโหลดไฟเข้าไปในคอม แต่เขาก็ไม่ทันจะถ่ายเพราะจู่ๆไฟเกิดไหม้เทปเสียก่อน ขณะเดียวกัน เขาก็ได้ยินเสียงภรรยาที่กำลังต่อว่าลูกเขาจึงเดินไปถามว่ามีเรื่องอะไร ภรรยาก็บอกว่าเทลเวอร์ได้วาดรูปที่ไม่สามารถลบได้ ซึ่งเป็นรูปคนสี่คนที่แขวนคอตายบนต้นไม้ เอลิสันที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามกับเธอนะครับว่าเธอได้บอกเรื่องนี้กับลูกหรือเปล่าแต่เธอก็ปฏิเสธ พอถึงตอนค่ำเอลิสันก็ได้มาดูคลิปครอบครัวที่สี่ ซึ่งมันเป็นเหตุฆาตกรรมในบ้าน และคลิปนี้เขาก็พบบางอย่างแปลกๆอีกแล้วเขาเห็นว่าที่กำแพงบ้าน มันมีสัญลักษณ์คล้ายกับลัทธิอะไรสักอย่างแค่นั้นยังไม่พอเขายังได้พบกับข่าวที่เกี่ยวกับบ้านหลังนั้นอีกด้วย แต่อยู่ดีๆไฟในบ้านก็ได้ดับลง ทุกอย่างอยู่ในความมืดเอลิสันจึงรีบหยิบไฟฉายขึ้นมาเพราะตอนนั้นเขาได้ยินว่าเหมือนมีเสียงเท้าของคน ได้เดินอยู่บนห้องใต้หลังคา แต่พอเขาขึ้นไปดู มันกลับไม่มีอะไรนะครับ พบเพียงภาพวาดที่อยู่บนฝากล่องกระดาษ และภาพวาดพวกนั้นก็เหมือนจะเป็นเหตุการณ์ของห้าครอบครัว เอลิสันก็แปลกใจอยู่นะครับเพราะเขาเห็นว่าทุกเหตุการณ์จะมีผู้ชายคนหนึ่งได้ปรากฏตัวอยู่ซึ่งเขามีชื่อว่าโบกี้แมน โดยความอยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ เขาจึงจะรีบมาหาข้อมูลแต่ในขณะที่เขากำลังเดิน จู่ๆพื้นไม้ก็เกิดถล่มจนทำให้เขาตกลงมาข้างล่าง ในวันนั้นตำรวจกับกู้ภัย ก็ได้มาทำแผลให้กับเขานะครับและพอทำแผลเสร็จแซมที่เป็นตำรวจก็ได้ถามว่าเขาขึ้นไปที่นั่นทำไม เขาก็บอกว่าทีแรกเขาได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินแต่พอขึ้นไปดูกลับไม่มีอะไร ขณะเดียวกันแซมก็ได้สารภาพว่าเขาเป็นแฟนคลับของเอลิสันเขาจึงบอกว่าจะยอมทำทุกอย่าง แม้แต่สืบเรื่องคดีเพราะเขาอยากมีชื่อลงในกิตติกรรมประกาศนั่นจึงทำให้เอลิสันได้หวานให้เขาช่วยไปสืบคดีให้นะครับ วันต่อมาเอลิสันก็ได้มานั่งดูรูปฆาตกรรม ซึ่งเขาก็เห็นว่ามีใบหน้าของโบกี้แมนได้ติดเข้ามาด้วย และในตอนนั้นแซมก็ได้โทรเข้ามาพอดี และเขาก็บอกว่าทุกครอบครัวที่ถูกฆ่าตาย จะมีเด็กได้หายตัวไป แต่เขาก็ยังไม่ทราบว่าเด็กพวกนั้นหายไปไหน ต่อมา เอลิสันก็ได้ย้อนดูคลิปอีกรอบและเขาก็ตกใจมากๆเมื่อเขาพบว่ามันมีคลิปของเขาติดอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งเป็นตอนที่เขาตกลงมาข้างล่าง เขาจึงพยายามหยุดดูจนรู้ถึงสาเหตุว่าทำไมเขาถึงตกลงมา คือเขาพบว่าในคลิปมันมีมือของเด็กจำนวนมากได้มาดึงที่ตัวของเขา เขาที่เห็นแบบนั้นก็อึ้งไปเลยนะครับ พอถึงกลางดึกในขณะที่เขากำลังจะเข้านอน จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่าง ได้ดังมาจากห้องทำงาน พอเขาเดินเข้าไปดู เขาก็พบว่าเครื่องเล่นวิดีโอมันถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งแค่นั้นยังไม่พอเขายังเห็นว่าตรงพุ่มไม้ข้างนอกบ้าน มีโบกี้แมนกำลังยืนอยู่อีกด้วย เขาจึงรีบคว้าอาวุธแล้วเดินออกไปดูแต่สิ่งที่เห็น มันกลับไม่ใช่โบกี้แมนนะครับเขาเห็นว่าเป็นเทลเวอร์ลูกชายของเขาที่มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เขาจึงเรียกให้ภรรยาตื่นแล้วรีบนำตัวลูกชายกลับเข้าไปในบ้าน ตอนนั้นภรรยาก็เริ่มใจไม่ดี เธอบอกว่าเทลเวอร์โตแล้วไม่น่าจะนอนละเมอบ่อยขนาดนี้ พอถึงตอนเช้าแซมก็ได้มาที่บ้านพร้อมกับเอกสารเพิ่มเติม และเขาก็บังเอิญได้พบกับรูปถ่ายของโบกี้แมน เขาจึงได้ถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร เอลิสันก็บอกว่านี่แหละคือปัญหาเพราะผู้ชายคนนี้อยู่ในทุกเหตุการณ์และทุกๆคลิปก็มักจะมีสัญลักษณ์แปลกๆได้ปรากฏอยู่อีกด้วย แซมก็บอกนะครับว่าเขารู้จักคนคนหนึ่ง ที่น่าจะให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้ เขามีชื่อว่าศาสตราจารย์โจนาฟศึกษาเกี่ยวกับลัทธิต่างๆพอพูดจบเขาก็เอาคอนแทคให้กับเอลิสัน และเมื่อถึงตอนค่ำเอลิสันก็ได้มาดูคลิปครอบครัวที่ห้า ซึ่งเป็นเหตุฆาตกรรมในสวนหน้าบ้าน พอดูจบเขาก็ติดต่อหาอาจารย์โจนาฟและทั้งสองก็ได้คุยกัน จนสรุปใจความได้ว่าสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นการบูชาเทวานอกรีตปีศาจที่ร้ายกาจที่สุดของยุคบาบิโลเนียน มันมีชื่อว่ายูกูเป็นเทวะที่กินเด็กและก่อนจะจากกันศาสตราจารย์โจนับก็บอกว่า ถ้ามีอะไรให้เขาช่วย ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ต่อมา ในขณะที่เอลิสันกำลังจะเข้านอน จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ดังมาจากห้องทำงาน พอเขาเดินเข้าไปดู เขาก็พบว่าเครื่องเล่นวิดีโอมันถูกเปิดขึ้นมาเองอีกแล้วเขาจึงรีบไปเอาอาวุธเพราะเขาคิดว่ารอบนี้น่าจะมีโจรเข้ามาในบ้าน แต่ในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจ หนังก็ทำให้เราเห็นว่า มีกลุ่มผีเด็กได้ปรากฏตัวออกมานะครับแต่เขาก็มองไม่เห็น พอถึงตอนเช้าเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับแซมฟัง แซมจึงบอกว่าถ้าเป็นโจรจริงๆมันต้องมีรอยงัดแงะแต่นี่ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างดูปกติ แซมจึงคิดว่าเขาน่าจะดื่มหนักเกินไป จนทำให้เห็นภาพหลอน และจู่ๆแซมก็ได้ถามนะครับ ว่าคุณได้บอกเรื่องนี้กับภรรยาหรือเปล่า เธอรู้ไหมว่าที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่เอลิสันก็บอกว่าไม่ เพราะเขากลัวว่าเธอจะไม่ยอมมาด้วย ต่อมา ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ จู่ๆภรรยาของเขาก็เรียกให้ออกไปพบ โดยเธอบอกว่าแอสลี่ลูกสาว ได้วาดรูปตรงกำแพงบ้าน ซึ่งมันเป็นรูปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แอสลี่ก็บอกว่า ปกติเธอก็วาดอยู่ในห้อง แต่ตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่อนุญาตให้เธอวาด เพราะมันคือห้องพี่ชายของเธอ แม่ก็ทำหน้างง พร้อมกับถามว่าลูกพูดถึงเรื่องอะไร แอสลี่จึงบอกว่า เธอชื่อสเตฟานี เคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ พอได้ยินแบบนั้น เอลิสันก็ถูกภรรยาจ่มจนหูชานะครับ เพราะเธอรู้แล้วว่าเขาโกหก แถมเขายังพาเธอกับลูก มาอยู่ในบ้านที่มีเหตุฆาตกรรมอีกด้วย เอลิสันก็ยอมรับผิดทุกอย่าง แต่เขาก็ขอให้เธอเข้าใจ ว่าสิ่งที่เขาทำก็ทำไปเพื่อครอบครัว ภรรยาจึงบอกว่า ตลอดที่ผ่านมาเธอไม่เคยห้าม แต่เธออยากใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นสักครั้ง เวลาออกไปข้างนอก ก็ไม่ถูกมองว่าอยู่ในบ้านผีสิง เหตุการณ์ในวันนั้น ก็เหมือนจะตึงเครียดนะครับ แต่พวกเขาทั้งสองก็ปรับความเข้าใจกันได้ พอถึงกลางดึก เอลิสันก็ได้เข้านอนตามปกติ แต่จู่ๆเขาก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะเขาได้ยินว่ามีเสียงประหลาดได้ดังอยู่ภายในบ้าน แต่รอบนี้ไม่ใช่ที่ห้องทำงานนะครับ แต่เป็นที่ห้องใต้หลังคา เอลิสันที่อยากจะรู้ว่าใครอยู่บนนั้นกันแน่ เขาจึงป่อนคอขึ้นไปดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกใจมากๆ เมื่อเขาเห็นว่ามีกลุ่มผีเด็กกำลังนั่งดูคลิปวิดีโอ และจู่ๆใบหน้าของโบกี้แมนก็โผล่เข้ามาหาเขาแบบเต็มๆ ด้วยความตกใจ เขาจึงเผลอปล่อยมือ จนทำให้ตกลงมาข้างล่าง และในตอนนั้นกล่องเครื่องเล่นกับม้วนเทปก็ได้หล่นลงมาด้วย เขาที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี จึงรีบนำเอาทุกอย่างไปเผาทิ้ง แล้วเขาก็บอกให้ภรรยารีบไปเก็บของ เพื่อที่เขาจะพาทุกคนออกไปจากที่นี่ และในระหว่างทาง เอลิสันก็ได้พบกับนายอำเภออีกครั้ง นายอำเภอก็ได้ถามว่าพวกเขาจะไปไหนดึกๆดื่นๆ เอลิสันก็บอกว่าเขากำลังทำตามที่นายอำเภอขอ โดยเขาจะไปจากที่นี่ แล้วไม่กลับมาอีกเลย นายอำเภอก็บอกว่าไปได้ แต่อย่าเขียนอะไรที่ไม่ดีลงไปในหนังสือล่ะ เอลิสันก็บอกว่าแน่นอน เพราะเขาจะไม่เขียนมันอีกแล้ว ภรรยาที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงถามว่าจริงหรือเปล่า เอลิสันก็บอกว่าจริง และเขาก็ให้สัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้อีก พอกลับมาถึงบ้าน ทุกอย่างก็เหมือนจะดีขึ้น เขาไม่หมกมุ่นกับงาน แม้แต่แซมโทรมาก็ไม่รับ แต่จู่ๆศาสตราจารย์โจนาฟก็ได้ส่งอีเมลบางอย่างเข้ามา พอเขาได้เปิดดู เขาก็เห็นว่ามันคือรูปถ่ายของลัทธิสมัยโบราณ เขาที่ไม่เข้าใจ จึงรีบติดต่อกลับไปทันที ศาสตราจารย์จึงสรุปให้ฟังว่า ใครที่ได้เห็นภาพถ่ายของสัญลักษณ์ คนคนนั้นอาจจะถูกเล่นงาน เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอได้รู้แบบนั้น สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ต่อมา ในขณะที่เขาจะเอาของไปเก็บ จู่ๆเขาดันไปพบกับกล่องอันเดิม ที่มาอยู่ในบ้านตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ พอเขาได้เปิดออกดู เขาก็พบกับซองเอกสาร ที่เขียนระบุหน้าซองว่า ตอนจบของแต่ละบท เขาที่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และใครเป็นฆาตกรตัวจริง เขาจึงเอาเทปมาเปิดดู หนังก็ทำให้เราเห็นว่าฆาตกรตัวจริง ก็คือเด็กที่หายไป พวกเขาถูกปีศาจเข้าครอบงำจนทำเรื่องที่ไม่คาดคิด ขณะเดียวกัน แซมก็ได้โทรเข้ามาอีกครั้ง และรอบนี้เอลิสันก็ตัดสินใจรับสาย แซมก็บอกว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่เราพลาดไป คือทุกครอบครัวเคยอาศัยอยู่ในบ้านของแต่ละคนวนเวียนกัน เขาจึงได้เตือนว่าคุณเพิ่งกลับมาจากบ้านหลังนั้น อาจจะเป็นไปได้ที่จะถูกตามเล่นงาน และพูดยังไม่ทันจะขาดคำ เอลิสันก็เริ่มเวียนหัว เขาจึงมาดูที่แก้วกาแฟ ปรากฏว่าในนั้นมันมียาพิษ ซึ่งคนที่ทำก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือแอสลีย์ลูกสาวของเขานั่นเอง ใช่แล้วครับ ตอนนี้แอสลีย์ถูกครอบงำ เธอจับทุกคนมามัดมือมัดเท้า จากนั้นก็เล่นงานพวกเขาจนตาย พร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้ พอทำทุกอย่างสำเร็จ ปีศาจบูกูก็ได้มารับเธอไปอยู่ด้วย และม้วนเทปทั้งหมดก็ถูกทิ้งเอาไว้ในบ้าน เพื่อรอให้เหยื่อรายต่อไปมาเปิด และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว หนังมีทั้งฉากจัมป์สแกร์ ปมปริศนาที่รอการคลี่คลาย และผมก็แอบทราบมาว่า หนังได้ทำภาคต่อเป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครอยากจะดู ก็กดติดตามเอาไว้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ